สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาดูฝนตกค่ะ หลังจากที่ฝนเกือบจะตกทุกวันเลยนะคะ เหมือนจะตกทุกวันเลย แต่ไม่ตกสักที วันนี้ตกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าพามาดูสายฝน เม็ดฝนนะคะ ดูทางนี้ก็เห็นเม็ดฝน เห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้าที่เขาบอกว่ามีแต่น้ำฝนนะคะ และท้องฟ้าก็หลั่งเป็นเม็ดฝนลงมา โอ้โห ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำละค่ะวันนี้ มองไปไกลๆทางด้านโน้นนะคะ ทางด้านลานเพลิน มีเหมือนฝนตกเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ตกเม็ดใหญ่แล้วก็หนาด้วยนะคะ มองออกไปทางโน้น แต่ที่ต้นไม้ต้นไร่ที่อยู่ในบริเวณสวนของป้านี่ก็ชุ่มฉ่ำเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ ดีด้วยนะคะ ที่ตกไม่ค่อยมีลมแรงเท่าไหร่นะคะ ดูบนท้องฟ้า ขาวเลยนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีขาวเลย มีแต่เมฆฝน แล้วก็มีเม็ดฝนโปรยปรายลงมา ดีหน่อยที่ลมไม่แรงนะคะ ก็พอจะเห็นลมบ้างนะคะ พัดกิ่งไม้ไหวอยู่ด้านโน้น พัดกิ่งไม้โอนเอ็นไปมาดูมันมัวเลยนะคะ โดนละอองฝน โดนไอฝน โดนละอองฝนนี้กล้องป้ามัวเลย กล้องมัวเลยนะคะ ตอนนี้มัวไอฝน มัวละอองฝนด้วย มัวมองเห็นฝนอยู่ไกลๆด้วยนะคะ รางน้ำตรงนี้ก็ไหล มันมัว มันมองไม่เห็นปลายไม้เลยนะคะ ตอนนี้ไปปลายไม้กำลังไหวเอ็น ไหวนิดหน่อย ไหวนิดหน่อยนะคะ มีลมบ้างนิดหน่อย โอ้โห ดูสนามหญ้าข้างล่าง ตอนนี้กำลังปริ่มน้ำแล้วนะคะ สำหรับสนามหญ้า ปริ่มน้ำเพราะว่าน้ำก็ระบายไม่ทันเนาะ มันไหลออกไปช้านะคะ มันระบายไม่ทัน เพราะว่าหญ้ามันอุ้มน้ำนะคะ หญ้าเทียมมันอุ้มน้ำ ไปตรงนี้ก็จะเห็น กิ่งต้นโมกที่คุณลุงตัดแต่งใหม่อีกทีนึงนะคะ วันนั้นคุณลุงแต่งมันสูงกว่าเพื่อนที่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณลุงก็เลยไปแต่งใหม่ พอแต่งใหม่คราวนี้ <laughs> ต่ำกว่าเพื่อนนะคะ ระดับต่ำลงกว่าเพื่อนเลย เสียดาย นี่นะคะ ให้เห็นฝนตกที่สวนชมจันทร์ ป้าไม่กล้ายื่นกล้องออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ กลัวเปียกฝน ก็เลยถ่ายอยู่ในบ้านนะคะ มันก็เลยจะเห็น เหล็กดัดเนาะ ว้าว ก็ให้มาดูฝนตกกันนะคะว่าชุ่มฉ่ำกันสักเพียงใด หลังจากที่ไม่ได้ตกหลายวันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้ตกตั้งหลายวันต้นไม้ก็ บางอย่างก็เริ่มที่จะเหี่ยวแห้งลง เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปรดน้ำ เพราะว่าเวลาที่ เราจะต้องทำงานนะคะ เดือนต่อเดือนนะคะ คุณลุงก็ไป ทำงานตั้งแต่เมื่อวานที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะ คุณลุงก็ได้พักนิดหน่อยแค่วันเดียว เมื่อวานนี้คุณลุงก็ออกไปทำงาน วันนี้คุณลุงก็ยังอยู่ที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ ป้าทำอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ป้าทำงานอยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารเตรียม งบประมาณต่างๆนะคะ ในการใช้จ่ายประจำเดือน คุณลุงก็ออกไปทำงานเตรียมที่ทำงานและพรุ่งนี้เราก็จะมีงาน มีเตรียมสถานที่นะคะ วันนี้คุณลุงก็เตรียมไปบางส่วนนะคะ เตรียมสถานที่บางส่วน และพรุ่งนี้เราก็จะได้เตรียมสถานที่ หลายอย่างนะคะ เพื่อที่เตรียมเปิดงานใหม่นะคะ แต่นั่นแหละทั้งนี้แหละทั้งนั้นก็ต้อง รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะทำอะไรได้มากน้อยเพียงใดนะคะ แต่วันนี้ แขนซ้ายป้ามันเจ็บนะคะ ปวดมากยกไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าป้าก็ได้ทำงานแขนข้างเดียวแหละวันนี้ แขนข้างเดียวก็ใช้อุปกรณ์อื่นทับกระดาษ ทับกระดาษ ทับกระดาษ <laughs> นะคะ โอ้โห นี่แหละ ก็ดีใจนะ ป้าดีใจที่เห็นฝนตกลงมานะคะ ต้นไม้จะได้ชุ่มฉ่ำ จะได้กินน้ำดื่มน้ำ แต่ว่าป้าก็ไม่กล้านะ ป้าเห็นแบบนี้นะ ป้าอยากจะออกไปเล่นน้ำฝนมากเลยเนาะ เหมือนตอนที่เป็นเด็ก ต่อให้ไม่เด็กนะคะ ตอนที่เราทำไร่ทำนากันใช่ไหมคะ เราก็จะเหมือนได้เล่นน้ำอยู่ทุกวันแทบทุกวันนะคะ ฤดูฝน เพราะว่าเราไปดำนาใช่ไหมคะ ปักดำนา เมื่อก่อนนี้ป้าก็จะทำแต่นาดำนะคะ ไม่ได้ทำนาหว่าน แล้วก็จะถอนกล้าในตอนบ่ายๆ นะคะ ก็ถอนกล้า ถ้าตอนเช้ามาหาเที่ยงนี้เราตากฝนนะคะ ตากฝนดำนา แล้วตอนบ่ายนี้เราก็ต้องไปตากฝนถอนกล้าเอาไว้ดำในวันรุ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ถอน ถ้าฝนมันตกเนาะ ถ้าเรามัวแต่หลบฝนใช่ไหม ชาวนาเมื่อก่อนนี้ เราก็จะไม่มีกล้าที่จะดำ ก็ต้องตากฝนเพื่อถอนกล้านะคะ ชีวิตของป้าก็ทำมาแบบนี้นะคะ ในชีวิตการเป็นชาวไร่ชาวนานะคะ แต่สมัยนี้ส่วนมากเขาไม่ปักดำ เขาไม่ดำกัน ไม่ทำนาดำ แต่ก็ยังเหลืออยู่บ้างหรอกนะคะ แต่ว่าเขาทำนาหว่านกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขาก็เลยไม่ต้องถอนกล้าในตอนบ่ายนะคะ ก็อาจจะหลบฝน และฝนทุกวันนี้อันตรายด้วยนะคะ เขาบอกว่าฝนทุกวันนี้ไม่ควรที่จะไปตากฝนด้วยแหละ และก็ที่สำคัญ ฟ้าฝนก็ไม่เหมือนเดิม เราได้ยินข่าวฝนฟ้าคะนองนี่ยิ่งไม่ควรตาก ไม่ควรแข่งกับสายฝนนะคะ อุ้ย พูดไปพูดมา เห็นไหมคะ เสียงฟ้าร้อง ป้าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ